ปีนี้หลวงพ่อก็หกสิบ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้ายังดูแข็งแรง
<laughs> ก็ใช่มาก
บวชมา
คน
ผมหกสิบสองครับ
คน Suthichai โอ้โห ยังเด็กหนุ่ม
<laughs> ครับ
<laughs>
สู้หลวงหลวงพ่อไม่ได้เลยดูหลวงพ่อยังเข้มแข็งดู ยังมุ่งมั่นมากเลยครับ
สังขารเราทุก เป็นรูปนามมันไม่เที่ยงแท้หรอก
ครับ
แต่เราจะต้องยืมสังขารที่เป็นปลอมเนี่ยมาสรรหาสิ่งที่เป็นจริงคือความดีของชีวิต
อืม ครับ
แล้วเราเราได้มาซึ่งความจริงความดีแห่งชีวิตแล้วเนี่ยต่อไปร่างกายของเรา จะสลายไปมันก็ไปตามกฎธรรมชาติมันฉะนั้นต้องปลงตกนะ
ครับ แต่ว่าหลวงพ่อนี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาแก้ทุกข์ยังไงครับ เวลาหลวงพ่อเจอปัญหาถึงแม้ว่าจะเป็นเจ้าวาดก็ตามเนี่ยบางทีก็จะต้องเจอปัญหาที่
ใช่ใช่
ชาวบ้านเรียกว่ากลุ้มใจเหมือนกันหลวงพ่อแก้ยังไงครับ
ใช่ใช่ ภาวนาบ้าง
อืม
สวดมนต์บ้างทำสมาธิบ้างตัดใจบ้าง
อืม อืม
แล้วเราจะสบายใจ
ทำได้ทุกครั้งไหมครับ
เอ่อคงได้ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> แต่บางครั้งก็เหลือเหลือเศษอยู่ หงุดหงิด
อืม
หงุดหงิดนิดๆเป็นเม
ครับ อืม เคยโกรธมากๆไหม เวลาเจอกับสิ่งที่ พูดแล้วบอกแล้วให้ทำอยากให้ทำอย่างนี้พูดกี่ครั้งก็แล้วก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ยังเกิดเนี่ยหลวงพ่อเคยโกรธจริงๆไหมครับ
เมฮะ เรายังเป็นพระที่เป็นปุถุชน พอกดแล้วเนี่ย สักครู่เดียวแล้วก็ดึงสติกลับมา
อืม
ปล่อยวางไอ้ความโกรธนั้นมันลงไป
ครับ
เคยโกรธ
ครับ
แต่ต้องปล่อยวาง
ฉะนั้นเวลามีคนมาถามหลวงพ่อว่า ตายแล้วไปไหน หลวงพ่อตอบว่ายังไง
เออ อันนี้ หลวงพ่อว่า แล้วแต่ อย่าไปดูโลกหน้าอย่าไปดูโลกหลังเลย
ครับ
ดูหน้าปัจจุบันดีกว่าเราจึงจะ จิตใจไม่วุ่นวาย
ครับ
เหมือนกับการครั้งหนึ่งนี่ มีพระองค์หนึ่งถามพระพระพุทธองค์ว่า ชาติหน้านี้มีจริงเปล่าเดี๋ยว ถามพระพุทธองค์
ครับ
พระพุทธองค์เลยรวบใบไม้ที่อยู่ ในมือ ให้บอกว่า เออ โลกหน้า ชาติหน้าภายหลังเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ยาวที่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ครับ
หน้าปัจจุบันนี้ เราตัดปัญหาหน้าปัจจุบันนี้เราทำยังไงจึงจะพ้นทุกข์
ครับ
ทำยังไงจิตใจจึงจะมีความสุข
ครับ
ทำยังไงเราจึงจะละละความบาปและบำเพ็ญอยู่ในกุศลนั้น และเป็นคนที่ดีคนหนึ่งดีกว่าตัดปัญหาแก้ทุกข์ในปัจจุบันดีกว่าที่จะไปรู้ ชาติหน้าภายหน้าภายหลัง นะดีกว่านะแล้วก็วาง พระผู้นั้นฟังแล้วก็ ตรัสรู้ธรรมเลย